วันนี้จะมีเล่าเรื่องแปลกให้ฟังก็คือเมื่อก่อนเนี่ยมันมีเหตุการณ์หนึ่งขึ้นมาแบบนี้ก็คือว่า พ่อได้ซื้อรถมาคันหนึ่ง เป็นรถมือสองนะตอนนี้รถมือสองคันเนี้ยมันก็ซื้อมาแต่ตอนแรกเราก็ใช้เนี่ยมันก็ปกติแหละก็ใช้ได้ประมาณปีนึงเกือบปีละเราก็ใช้มันก็ปกติทุกอย่างโอเครถคันนี้ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรแต่รถคันนี้จะเล่านิดนึงว่ามันเป็นสีดำแล้วเราซื้อมามือสองรถคันนี้มันประมาณ
อือฮึ
ตอนนั้นน่าจะประมาณ10กว่าปีแล้วล่ะรถอะ
อือฮึ
รถตัวรถอะประมาณ10กว่าปี แล้วเสร็จแล้วตอนนี้เราก็ ตอนนั้นพ่อก็ได้ที่ทำงานใหม่คือได้งานใหม่ตอนนี้เราก็เลยแบบเอ้ยพอเราไปทำงานใหม่เนี่ยเราก็ขับรถไป แต่ว่ารถอ่ะมันไม่มีที่จอดไงเราก็เลยต้องไปจอดที่มันเป็นโรงพยาบาลมันเป็นโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาล เอกชนแห่งหนึ่งแล้วกัน โรงพยาบาลเนี่ย มันก็เป็นลานกว้างๆใช่ไหมข้างหน้าแล้วเสร็จแล้วเราอ่ะ พ่อก็ได้ที่พักอ่ะข้างหลังโรงพยาบาล
อือฮึ
อ่าฮะเป็นข้าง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 ทางเข้าเนี่ยจะออกเข้าออกทางโรงพยาบาลได้ผ่านทางเข้าโรงพยาบาลได้เราก็เลยรถไปจอดตรงนั้นอ่ะเพื่อว่า เพราะว่ามันก็ได้หนึ่งมันใกล้ที่ทำงานเราด้วยสองก็ใกล้ใกล้ที่บ้านที่พักด้วยแต่นี้เราก็ไปจอด
อืม ใกล้บ้าน อ่า
ช่วงแรกเราจอดอ่ะมันก็ไม่มีอะไรหรอกเหตุการณ์มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ตอนเนี้ยคือเราไปจอดเนี่ยมันเหมือนกับ แล้วมีอยู่วันหนึ่งเนี่ย มีวันหนึ่งเนี่ยมันคือเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นมาก็คือว่า ตอนนั้นน่ะรถอ่ะ มันเกิดแต่เสียงแต่ดังอยู่อยู่อ่ะมันก็ดังขึ้นมาดังขึ้นมาปี๊ดแต่เนี่ยคนทั้งโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ตามหาไงก็ตามหาว่าเฮ้ย
อืม
รถคันนี้เป็นของใครวะทำไมมาจอดอะไรตรงนี้วะอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ทุกคนก็ตามหารถ เจ้าของรถโดยที่เราอะเป็นเจ้าของรถแต่เราอ่ะไม่ได้อยู่ในเราไม่ได้ไปทำธุระอะไรในโรงพยาบาลหรอกแต่เราไปจอดรถไว้ในโรงพยาบาลเพราะว่าตรงนั้นอ่ะมันเป็นลานมันเป็นที่จอดรถแหละ
อือฮึ
เป็นแล้วเสร็จแล้วเราก็เลยไปจอดพอไปจอดเสร็จปุ๊บตอนเนี้ย แต่พอแต่มันดังทุกคนก็ตามหาเจ้าของ แล้วตอนนั้นมันก็ดึกแล้วล่ะประมาณเที่ยงคืนที่แต่ดังอะนะเที่ยงคืน
อือฮึ
ตอนนี้พ่อก็เลยเฮ้ย เสียงแต่ใครว่าเอะอะโวยวายอะไรเพราะว่าที่พัก กับโรงพยาบาลเนี่ยมันใกล้กันพ่อก็เลยวิ่งออกมาเพื่อมันจะมาดูรถบอกเนี่ย รถใครเนี่ยสีดำเนี่ยรถเก๋งสีดำเนี่ยแต่ดังขึ้นมาดังทั้งวันทั้งคืนเลย เราก็วิ่งออกมาพอเราวิ่งมาดูปุ๊บแต่เงียบ แต่เงียบไปวันนั้นเป็นเหตุการณ์แรกนะคือแต่เงียบเสียงแต่นี่เงียบไปเลยแล้วก็คือเหตุการณ์แรกตอนนี้เราก็เลยไม่ได้คิดอะไร
อือฮึ
เราไม่ได้คิดอะไรปุ๊บ แต่นี้รถคันเนี้ยพอดีพ่อของพ่อเนี่ยก็คือปู่นะเขายืมไปใช้
อือฮึ
พอเขายืมไปใช้เสร็จปุ๊บเขาก็เลยขับ เราก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วเพราะเราก็ลืมเหตุการณ์นั้นไปละเพราะมันผ่านมาประมาณ1 อาทิตย์ละ
อือฮึ
เขาก็ยืมรถคันนี้ไปใช้พอยืมรถคันนี้ไปใช้เสร็จปุ๊บเขาก็ขับไปที่ทำงานเขาที่ทำงานเขาอยู่แถวบางพลีใช่ไหมนี่เขาก็ไปจอดคือลักษณะห้องเขาอยู่ชั้น3ของตึกนะแล้วเขาก็มองลงมาลานจอดรถแต่เนี้ย
อือฮึ
รถคันเนี้ยวันแรกไปอ่ะ คืนแรกเลยที่ไปอ่ะแต่เสียงแต่ดัง
อือฮึ
ดังอีก เขาก็เลยเฮ้ยรถคันนี้ทำไมเสียงแต่ดัง ดังได้ยังไงเนี่ยเขาก็เลยเฮ้ยเขาก็เลยรีบโทรมาหาพ่อบอกเนี่ยรถแต่มันดังเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย พ่อก็เลยบอกเออมันค้างหรือเปล่าให้ลงไปดูซิลงไปปิดไอ้นี่หรือเปล่าทำไมแต่รถมันดังเขาก็เลยวิ่งลงไปที่รถ
อืม
พอวิ่งลงไปที่รถเปิดปุ๊บแต่มันก็ดังตอนคืนนั้นนะประมาณ5 ทุ่มก็ดังมาก
อือฮึ
ก็เลยเขาก็เลยปู่เขาเลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้แต่มันเงียบไงพ่อก็เลยบอกว่าเนี่ยเอามือดึงลงเนี่ยมุดลงไปเลยมันเห็นแต่ที่หน้ากระจังรถอ่ะมันจะมีแต่อยู่แล้วก็ให้ดึงสายแต่ออกเลยเพื่อก็ได้เตียแต่มันก็ได้เงียบแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปตามช่าง
อืม
แล้วเสร็จแล้วปู่เขาก็เลยมุดไปใต้รถแต่เขาก็เลยดึงแต่เสียงแต่ออก สายไฟอ่ะนะที่มันเสียบอยู่อ่ะเขาดึงออกหมดเลยแต่แล้วตอนนี้เสร็จปุ๊บคืนนั้นก็ผ่านไป
อือฮึ
พออีกคืนหนึ่งเพราะว่าปู่เขายังยืมรถไปอยู่ใช่ไหมพอคืนที่สองปุ๊บ ปู่เขาก็เลยขึ้นมาที่ห้องแล้วเขาก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกก็เดินอยู่เพลินๆในห้องแหละแล้วเขาเสร็จแล้วเขาก็มองมาที่รถ
อือฮึ
เขาก็เห็นเงาแวบๆเขาก็เลยคิดในใจเขาก็เลยเหมือนกับพูดกับตัวเองว่า เดี๋ยวเหอะถ้ามึงนะคืนเนี้ยมึงดังอีกนะ
อืม
เดี๋ยวกูจะขายเลยรถคันเนี้ย
อือฮึ
เสร็จแล้ว ตอนนั้นอ่ะแกแค่คือแกทำงานกลางคืนด้วยงานแล้วแกก็ประมาณ5 ทุ่มกว่าเวลาเดิมๆเนี่ย
อืม
แกมองไปแล้วแกเห็นเงาปั๊บแกบอกเฮ้ยแต่ถ้าแต่มึงดังอีกนะแต่ตอนแรกแกไม่คิดอะไรแกนึกว่าคนเดินผ่านไง
อืม
แกก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะลานจอดรถคนจะเยอะแล้วที่จอดรถมันก็คนก็พลุกพล่านอยู่
อืม
สักพักหนึ่ง แต่มันดังอีก แป๊ แกถึงกับตัวสะดุ้งโหยงเลยตัวลอยเลยเพราะว่าอะไรที่ว่าแกตกใจขนาดนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อคืนอ่ะแกเพิ่งดึงสายแต่ออก
อืม อืม
ใช่ไหม แก แต่นี่ สายไฟไม่มีแล้วอ่ะแล้วแต่มันดังได้ยังไงอ่ะ
อืม
มันก็ดังไป ไม่ สะเทือนหมดเลยแล้วเสร็จแล้วเขาก็เลยโทรมาหาพ่ออีกพ่อบอกเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ไงในเมื่อดึงแต่ออกแล้วมันไม่มีทางแล้วที่มันจะดังได้อ่ะ
อืม อ่า
แกก็เลยลงไปดูที่รถพอแกลงมาถึงรถปุ๊บ แต่นั้นเงียบ เงียบไปหมดแล้ว ก็เลยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะพ่อก็เลยมาแล้วเขาก็เลยบอกเฮ้ยรถคันเนี้ยมันเป็นอะไรมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
แต่ก่อนมันไม่เคยเป็นบอกอ๋อพ่อไปจอดอยู่ พ่อเพิ่งรู้ว่าพ่อไปจอดอยู่ตรงมันเป็นลักษณะคล้ายๆทางสามแพร่งของโรงพยาบาลอ่ะ
อ่า
แล้วตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นทางลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ตรงเนี้ยเป็นห้องเก็บศพแล้วตรงเนี้ยมันเป็นทางนี่พ่อไปจอดมุมนี้เพื่อมันใกล้ทางเข้าออก
อืม
ที่ห้องพักไง
อ่าฮะ
มันก็เลยเหมือนกับประมาณว่ามันมีอะไรหรือเปล่าทำไมแต่มันถึงดังขึ้นมาได้
อ่า เพราะปกติไม่มีใช้มานานก็ไม่มีแล้ว
ใช่ไหมฮะ มันไม่มีเพราะว่าแต่มันไม่สามารถดังได้มันไม่มีไฟเข้าไฟออกอะมันก็ไม่สามารถดังได้แต่นี่ก็เลยรถคันนั้นก็เลยสรุปพ่อก็กับปู่ก็ตกลงความเห็นกันว่า
อือฮึ
ขายก็เลยขายทิ้งไปเลย
อืม
เพราะว่ามันรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยใน
อ่ารู้สึกไม่ดี
ใช่มันไม่ดีด้วย อ่ะ